ไอ้เจ้าชุดตรวจ Antigen Test เนี่ยคุณที่สามารถแกะซองมาปุ๊บแล้วก็สามารถ swab จมูกได้ test ตัวเองได้เลยเนี่ยมันกำลังเป็นปัญหาแล้วตอนนี้นะปัญหาเรื่องของอะไรคนเนี่ยที่ทยอยกันไปลงทะเบียนตรวจ Antigen Test ก็ดีเนี่ยหรือไปซื้อชุดตรวจมาตรวจเองเนี่ยที่บ้านเนี่ยนะฮะถ้าผลเป็นบวกเนี่ยมันจะประสบปัญหาเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องของการไปหาตรวจไอ้เจ้า RT-PCR ที่มันจะต้องได้รับการยืนยันจากโรงพยาบาลหรือแลบเท่านั้นคือตอนนี้สบคก็ดีรัฐบาลก็ดีสาธารณสุขก็ดีเนี่ยเขาจะใช้ผล PCR เนี่ยเป็นหลักยิ่งผลเป็นบวกเนี่ยเขาบอกยิ่งหาที่ตรวจไม่ได้เลยไม่มีสรุปก็คือต้องไปต่อคิวเหมือนเดิมภาพที่เราเห็นนั่นแหละต้องไปต่อคิวตั้งแต่ตี 2ตี 3ตี 4เนี่ยเพื่อที่จะไปรอรับคิวตรวจ PCR รอรับผลการยืนยันและอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเขาบอกไอ้ Antigen Test เนี่ยผลเป็นบวกเนี่ยชื่อมันไม่สามารถเข้าไปในระบบได้ไม่สามารถไปขอเตียงได้ขอยาก็ไม่ได้สรุปก็คือตรวจมารู้ว่าติดแค่นั้นเองทำอะไรไม่ได้เพราะว่าอะไรการตรวจ PCR มันไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำอย่างไรจะแก้ปัญหาอะไรยังไงตรงนี้เขาบอกไอ้ตรวจ Antigen Test อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะอีกปัญหาหนึ่งเนี่ยคือเบิกหรือเคลมค่าตรวจจากประกันโควิดก็ไม่ได้ให้แต่ผล confirm RT-PCR เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยเอาเข้ามาตรวจรู้ว่าติดแล้วทำยังไงรักษาก็ไม่ได้ยาก็เบิกไม่ได้ประกันก็เบิกไม่ได้แล้วกูจะทำไปทำไมวะเนี่ยรัฐเนี่ยโปรโมทเหลือเกินนะตรวจ Antigen Test เนี่ยเพื่อใช้คัดกรองแยกผู้ป่วยแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ควรออกมามีมาตรการเนี่ยช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้หน่อยควรจะทำยังไงหรือไม่ก็ทำอย่างนี้ไหมตรวจ Antigen Test ไปให้หมดก่อนเลยถ้าใครผลเป็นบวกเนี่ยคุณเอาผล Antigen Test เนี่ยไปยื่นตรวจ RT-PCR ผมคิดว่ามันน่าจะดีไม่ใช่ใครก็ยังไม่รู้ไม่ได้ตรวจไม่ได้เป็นอะไรสรุปมันตรวจไปมันเสียเปล่าไอ Antigen Test เนี่ยมันสำหรับตรวจคัดกรองในระดับหนึ่งนะถ้าคุณผลเป็นบวกคุณก็ต้องให้เขาตรวจสิไม่ใช่คุณไม่ให้เขาตรวจไม่มีที่ให้เขาตรวจตรวจวันหนึ่ง 2-3 เที่ยว 2-3 รอบเนี่ยมันก็เหนื่อยนะจะบอกให้ฟังนะประชาชนเนี่ยเขาเหนื่อยเขาท้อใจนะไปทำอย่างเงี้ยคือออกมาก็เอาให้มันสอดคล้องกันนิดนึงไม่ใช่ไอ้นี่ออกไปทางไอ้นี่ไปทางมึงตรวจ Antigen Test แล้วมึงติดเรื่องของมึงเลยนะใครจะมาตรวจ RT-PCR กูมีผลรับรองให้แล้วอย่างนี้จะไปทำเพื่ออะไรจะเอาเข้ามาเพื่ออะไรจะทำทั้งทีก็ให้มันสอดคล้องกันก็บอกแล้วว่าบริหารคนเดียวไม่ได้ก็ต้องเอามาเป็นหมู่คณะสมองเนี่ยเอาให้มันได้ไม่ใช่เอาสมองคนคนเดียวที่มันไม่มีปัญญาคิดอะไรแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นประชาชนเขาเดือดร้อนอย่าเอาความโง่ของตัวเองมาอยู่บนความตายของประชาชนขอบคุณครับ